มีทะเลมีเนื้อ มีหมู มีผัก มีไข่หมึก มีอะไรคือว่า299คุ้มครับ ผมไม่ได้กินแค่เตาเดียวนะครับ ผมมีคนย่างให้ด้วย อร่อย ราคาไม่แพง วัตถุดิบดี กินได้ไม่อั้น กินได้ไม่อั้น พี่ตัดสินใจแล้ว กูไม่ทำแล้วนี่แหละ กูไม่ทำแล้วนี่แหละ ไปไหนล่ะมหาชัยบ้านผมมีของน่ากินนะฮะ เอานี่อีกห้าเอานี่อีกห้า <laughs> คุณยังไม่อิ่มเลยอ่ะคุณยังไม่อิ่มเลยอ่ะนี่ที่ผมกินเนี่ยคือถาดหนึ่งอ่ะ2 บาท เพราะถ้าไปเปิดกรุงเทพนะบอกเลยนะ มันจะเป็นร้านต้นๆที่แบบคนมาแย่งกันกินอ่ะ เอาวันนี้นะผมก็กินแบบเรื่อยๆไปประมาณ100สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้ต้องบอกนิดนึงว่า ถ้า ผมไม่ได้กลับมาหาแม่ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มาถ่ายร้านนี้ก็ได้ครับคิดถึงแม่จัด ร้องไห้นี่ผมไม่ได้กลับมามหาชัยมาพักใหญ่เลยนะเพราะว่าเราทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมไม่ค่อยได้เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับคิดถึงมากๆและร้านนี้ที่ผมจะพามากินนะฮะกิลโซครับที่มหาชัยนะฮะเป็นบุฟเฟ่299นะครับมีไข่หมึกมีหอยเชลล์นะไม่อั้นนะฮะแล้วก็มีเนื้อมีหมูมีกุ้งแม่น้ำคือเยอะมากๆ299เองกับบุฟเฟ่กิลโซนะผมเคยมากินแล้วเมื่อ6 ปีแล้วใช่ป่ะแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายเทปไหนๆถ่ายเทปผมจะพามาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ สวัสดีนะฮะวันนี้นะฮะมีอะไรทานบ้างตอนนี้
อันนี้จะเป็นบิลเปิดโต๊ะนะครับจะแจ้งเวลาเข้าออก
บินเปิดโต๊ะ โอเคครับผม
ส่วนอันนี้ QR code เอาไว้สั่งอาหารนะครับคุณพีครับ
อ๋อฮะโอเคมา
อาหารสั่งแล้วทานไม่หมดทางเราต้องขออนุญาตสั่ง
ครับผมแล้วถ้าทานหมดฟรีใช่ไหมครับ
ครับ
ล้อเล่นครับล้อเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับวิธีการสั่งเขาบอกไม่ยุ่งยากเขาก็ให้ QR code มาสแกนเอานะฮะอาร์มสแกนให้พี่หน่อย พับพับพับโหอาร์มเจ๋งว่ามึงเจ๋งทุกอย่างเลยแต่เน็ตไม่มีแต่เน็ตไม่มี ก็ง่ายๆเขาก็มีหลายอย่างอยู่นะสแกนใน QR code เอาวิธีสั่งก็ง่ายๆนะครับไม่ยาก จิ้มเลยนะ มาฮะมาเรียบร้อยแล้วครับอย่างที่ผมสั่งไปเมื่อกี้นะเนี่ยที่เด็ดที่ผมบอกนะว่าที่ผมอยากจะกินวันนี้มากเลยครับหอยเชลล์ดูตัวครับนี่มีไข่ตุ๋นด้วยแต้มเทลงไข่ตุ๋นข้างๆเราใส่ของได้นะ เดี๋ยวงี้ฮะสิ่งที่ผมบอกว่าที่น่ากินที่นี่นะครับนี่ไข่หมึกครับแล้วหอยเชลล์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือตัวเบ้อเร่อเลยนะนี่ฮะพอเราย่างเสร็จใช่ป่ะเราบางคนเราก็มาจุ่มชีสตรงนี้เนี่ยที่มันยืดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นดูชีสดิ เนี่ย ลงเลยดิรออะไรอ่ะ ไปไหนล่ะมหาชัยบ้านผมมีของน่ากินนะฮะ นี่ดูหอยเชลล์แบบ แน่นๆ เนี่ยระหว่างเรารอสุกเงี้ยเราก็จะมีของการเล่นนะฮะเขามีกุ้งดองด้วยนะฮะแต่เมนูนี้เราต้องสั่งเพิ่มเอานะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเขามีหลายน้ำจิ้มนะไข่กุ้งหน่อยครับผม อร่อยเวอร์ เนี่ยขณะที่ผมกินตรงนี้นะครับผมไม่ได้กินแค่นี้นะผมให้โต๊ะข้างๆผมย่างให้บอสดูได้ดูถาดนะ เห็นถาดเปล่า อาร์มย่างแล้วอยากกินบ้างไหม ผมไม่ได้กินแค่เตาเดียวนะครับผมมีคนย่างให้ด้วย นี่ โอ้ ชีสครับ ร้อนแต่อร่อย พี่กับไข่กุ้งให้ดูไหม เขาดูครับไข่ตุ๋นครับโรยไข่กุ้งน่ากินมาก มหาชัยมีของดีเยอะแยะเลยนะฮะ <laughs> อยากกลับมาอยู่บ้านแล้วตอนนี้ไข่หมึกโรยชีสข้าวโพดใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด ที่เจ้าของร้านเขาพูดมาเมื่อกี้ว่าไข่หมึกที่ร้านน่ะเป็นเกรดแพงนะเนื้อมันจะหนึบๆนะเหนียวๆอร่อยมากอันนี้เนี่ยนะ ร้อน รสชาติสามอันจะต่างกันสิ้นเชิงแต่ให้รสชาติที่อร่อยต่างกันนะครับอันนี้เหรอ มันอมหวานนิดๆเค็มๆอร่อยดีอันนี้จะมีอมเป็นเหมือนน้ำจิ้มคล้ายๆสุกี้อันที่สามนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติมันแบบมันนัวมาก มันเค็มมันเนี่ยน้ำจิ้มที่ผมชอบคือเนี้ย เขาจะมีน้ำจิ้มอีกอย่างครับคือน้ำจิ้มเนื้อ เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีครับเยี่ยมเลยเพราะถ้าไปเปิดกรุงเทพนะบอกเลยนะ มันจะเป็นร้านต้นๆที่แบบคนมาแย่งกันกินอ่ะผมเชื่อได้เลยอร่อยราคาไม่แพงวัตถุดิบดี ถ้าเข้าไปเปิดกรุงเทพนะแล้วคิดราคาเพิ่มจาก299อีกสักนิดนึงนะก็ได้นะเพราะว่ามันต้องขนวัตถุดิบที่สดๆจากมหาชัยไปเดี๋ยวกูไปคุยกับเจ้าของร้านเดี๋ยวกูไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่า ไปเปิดกรุงเทพกันไปเปิดกรุงเทพกัน <laughs> อร่อย น้ำจิ้มงาแบบมีถั่วมีงามันจะหอมมันหวานหวานเค็มๆอร่อยมาก ถามจริงย่างรู้สึกไงบ้าง
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวต้องเอาเข้าปากหน่อยใช่ไหม หมึกขายตามร้านอะเวลาผัดอะเอาตรงว่าถ้าเราไปกินเงี้ยตรงเนี้ยก็กล่องหนึ่ง50 บาทแล้วนะ อย่างเงี้ยเอานี่ตีแบบให้ถูกนะเผลอๆ50 บาทน้อยกว่านี้อีกแต่เนี่ยกินได้ไม่อั้นกินได้ไม่อั้นจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เห็นป่ะคือเหมือนกันเลยอ่ะ ผมกำลังจะลงกุ้งหม่าล่าครับผมอันนี้เป็นตัวแบบ ติดดาวของเขาเลยนะ อร่อยมากครับ พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะเอาร้านนี้ไปเปิดกรุงเทพกูไม่ทำแล้วพี่แหละ กูอยู่ร้านทั้งวันเลยกูนั่งกินไม่ทั้งวัน อันนี้ครับผมไข่หมึกครับ เขามีทั้งกุ้งที่เป็นกุ้งเผาแล้วก็กุ้งขาวที่แบบแกะเรียบร้อยแล้ว เขาไม่แปลกใจนะตลอดระยะเวลา 6-8 ปีที่เขาเปิดมาตั้งแต่พี่มากินไม่เคยมีวันไหนที่เขาคนน้อย
มีขนมปังไว้ตามโต๊ะอ่ะจริงเขาไม่ได้ไว้กินนะ
เขาไปทำอะไร
นี่เขาไว้แบบว่า
ให้ปลา
ไม่ใช่เออเช็ดหน้า
ไหนดูดิเอาจริงเหรอ อ๋อขนมปังเอาไปเช็ด น้ำจิ้มงาเขาคือที่สุดนะหนูลูกเต๋าอันนี้ก็ติดดาวไว้จิ้มกับน้ำจิ้มกิลโซครับตัวนี้ อร่อยเหมือนน้ำจิ้มพีชอีทแหลกเลยอ่ะ เนี่ยกุ้งเกิ้งเนี่ย ส่วนมากของที่ใช้ที่เนี่ยคือเขาค่อนข้างที่อย่างน้อยสดแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือราคาเขาไม่แพงเพราะคนจะเป็นเครื่องการันตีได้มีข้างนอกด้วยนะ แต่จริงๆแล้วรสชาติของน้ำจิ้มอ่ะเราเป็นคนชอบแบบ เผ็ดหรือว่าชอบหอมกระเทียมเงี้ยเราสามารถใส่เข้าไปได้ทุกน้ำจิ้มเลยนะ แล้วก็จิ้มแบบเนี้ย เห็นไหมแล้วห่อแบบนี้ ห่ออย่างนี้เห็นไหม เนี่ยน่ากินนะเนี่ย ไข่กรอบ อร่อยว่ะ ฟินกว่าตุ๋นเนี่ยฮะเพราะมันกรอบแล้วมันอร่อยมาก อันนี้ครับเป็นไส้กรอกชีสฮะเห็นชีสไหมครับนี่ครับผมบีบชีส มันเป็นหมูคล้ายๆหมูเราไปจี่ในเตาเบอร์เกอร์ เห็นไหมยังไงก็ไม่หลุดจากตะเกียบชีสพันเนื้อ ดีมาก เขามีซุปมิโซะด้วยฮะ นี่เอาไว้ตัดเลี่ยนได้ คนชอบถามว่าอยู่แถวไหนจะมายังไงมาจากกรุงเทพเข้ามาเลยครับเข้าซอยศูนย์ฮอนด้าครับเจอโลตัสเลยตรงมาเรื่อยๆครับแต่จริงๆ search เลยกิลโซมหาชัยขึ้นแน่นอน น้ำจิ้มเนื้อน้ำจิ้มเนื้อ หอยเชลล์คือแบบแม่งเจ๋งว่ะ โอ้ นี่เนื้อนะฮะ น้ำจิ้มถั่วอันนี้คือเด็ดครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใส่พริกหน่อยใส่กระเทียมหน่อยเยี่ยมเลย โอ้ อร่อยมากสดมาก
เฮ้ยพี่กินน้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะ หรือว่าพี่กินอัลฟาคลอโรฟิลพลัส
โอ้ยเหี้ยแป๊บนึงนะมึงต้องเล่นใหญ่ขนาดมึงต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลย แค่ต้องการจะบอกเฉยๆเวลาเรากินชาบูปิ้งย่างเงี้ยครับบางทีมันก็มีของไม่ไหม้อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับต้องบอกว่าบางทีมันก็ไม่ตกค้างของเราใช่ป่ะบางทีเราก็ต้องล้างออกหน่อยเราก็ต้องมีตัวช่วยนะฮะและที่ผมดื่มไปเนี่ยนะฮะนี่เลยครับผมอัลฟาคลอโรฟิลพลัสฮะจาก realelixir นะฮะ ตัวนี้จะช่วยดีท็อกล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายแล้วนะครับหรือพวกไขมันที่สารพิษที่ค้างอยู่ในลำไส้นะฮะที่ขับออกมาไม่หมดเนี่ยแค่ตัก1ช้อนผสมกับน้ำแค่600มิลลิลิตรเท่านั้นนะฮะชงง่ายละลายไวเลยฮะดื่มง่ายแล้วไม่มีกลิ่นฉุนด้วยวิธีชงนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ใช่ป่ะอันนั้นมันจะแบบเข้มข้นมากเลยแต่ถ้าอยากกินเหมือนผมเนี่ยเอาที่ชงเมื่อกี้ไปผสมน้ำได้ถึง10ขวดเลย10ขวดแบบนี้10ขวดเลยแล้วก็เท่ากับว่า1ช้อนของเขาเนี่ยเราจะกินได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะฮะแล้วเขายังช่วยพวกแบบคนที่ชอบกินเผ็ดด้วยนะทำให้ไม่แสบท้องนะแล้วก็แบบพวกกรดไหลย้อนเวลาพุงป่องๆอย่างเงี้ยกินไปเนี่ยยุบเลยคนที่ไม่ชอบกินผักนะแนะนำเลยนะครับดูแลเรื่องลำไส้นะครับให้อัลฟาช่วยเลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผม
เออพี่ผมไปอ่านเจอมาพี่ คนไทยอ่ะ เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นอันดับ3เลย
ก็ไม่แปลกเห็นไหมครับผมบอกแล้วนะฮะว่าการที่กินเยอะกินของมันเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วยิ่งแฟนคลับของผมที่ดูช่องผมเป็นช่องเกี่ยวกับการกินรับรองว่าคุณก็ต้องกินหนักไม่แพ้กันอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็นี่ก็เป็นหนึ่งตัวช่วยดีๆนะครับผม alfa chlorophyll plus จาก realelixir นะฮะถ้าใครสนใจสั่งเนี่ยสามารถ add ไลน์ไปที่ พี่รู้แล้วว่าร้านนี้พี่ชอบอะไรที่สุดขอแค่น้ำจิ้มถั่วหนึ่งถ้วยอย่างนี้เบคอนไข่หมึกหอยเชลล์แค่3อย่างเนี้ยผมอยู่รอดแล้ว แต่ไข่กุ้งที่นี่ก็ต้องสั่งเพิ่มนิดนึงนะบอกแล้วว่ามีในเมนูแหละแต่อยากสั่งเพิ่มนิดนึง ขณะที่ผมย่างมานานๆอ่ะหอยเชลล์อ่ะเวลาย่างถึงตัวใหญ่แค่ไหนมันก็จะหดเหลือนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ย่างประมาณนึงแต่ว่าไซส์เขาเป็นไซส์แบบพอดีกินนะ เบคอน3แล้วก็ ผมเปลี่ยนใจอีกทีได้ปะเอานี่อีก5เอานี่อีก5โอ้แก้ม <laughs> ไปครับ ความสดนี่ยกให้ครับ มีทะเลมีเนื้อมีหมูมีผักมีไข่หมึกมีอะไรคือว่า299คุ้มครับบอกยังไงครับว่าไม่คุ้มบอกผมหน่อย นะ เรากินคำสุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวเอาถาดมาลองนับเล่นๆแล้วกันรวมที่เก็บไปก็คือผมบ่งบอกถึงความคุ้มแต่ผมเชื่อว่าคนมาที่นี่หลายคนอ่ะผมเชื่อว่ายังไงก็คุ้มดูว่าเท่าไหร่รวมอันนี้ไม่รวมกับที่เราเก็บไปแล้วด้วยนะครับไปฮะ อยากกินไอติมอ่ะคุณยังไม่อิ่มเลยอ่ะ16อันนี้สำหรับผมนะผมกินร้านบุฟเฟ่เนี่ยผมจะเสีย299ผมกินไป140ถาดตก อ๋อมีอีก แล้วมีเก็บไปอีก มึงยิ่งทำให้กูดูแย่เวลามึงเอาเข้ามา อาตี150ล้านครึ่งๆผมกิน150ถาดประมาณ150นะแล้วกินเรื่อยๆไปเนี่ยถ้าผมกินบุฟเฟ่เนี่ยผมเสียตีเป็นเลขกลมๆคือ300จริงๆมัน299ใช่ป่ะมันตกถาดละ2บาทเนี่ยที่ผมกินเนี่ยคือถาดหนึ่งอะ2บาท แต่ลองคิดกลับกันนะครับถ้ากิลโซ ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่อันเนี้ยหอยเชลล์ที่เราไปกินเนี้ย30 บาทเนี้ย ไม่กูไม่ต้องมีที่อยู่เลยไง เอาวันนี้นะผมก็กินแบบเรื่อยๆไปประมาณ150ถาดที่กิลโซนะครับมหาชัยซอยเทศบาล8จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเด็ดๆนะที่ผมมากินวันนี้หมูลูกเต๋าไข่หมึกที่ผมชอบเลยนะแล้วก็หอยเชลล์แบบไม่อั้นแต่เขามีอะไรเยอะกว่านั้นนะครับใครอยากมาลองกินแวะมาได้นะถ้าคนกรุงเทพหรือปริมณฑลอยากจะมาลองกินเนี่ย search GPS มาได้เลยนะครับร้านกิลโซเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ดีใจที่ได้กลับบ้านเดี๋ยวผมถ่ายเทปเสร็จก็กลับไปเยี่ยมแม่แป๊บนึง แต่ทำไมเราไม่รับแม่มากินวะไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวใครมีเทปอะไรสนุกๆหรือมีคอนเทนต์อะไรแนะนำนะหรือร้านไหนที่เจ๋งๆนะส่งคอมเมนต์มาบอกแล้วกันเดี๋ยวทีมผมกับทีมงานจะช่วยกันเลือกถ้ามีโอกาสไปนะครับผมจะไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ